จะเอาน้ำมันให้สักแค่ไหนก็ไม่ฟื้นคืนกลับมาหรอกนะ เท่านี้ก็สามารถปลดระบบป้องกันของศัตรูได้เรียบร้อย ดูเหมือนว่าจะ ได้เวลาแล้วสินะ แค่ลำเดียวเองเหรอ เครื่องติดตามไปไหนอะ
รับสายช้ามากเลยเฮีย 9S หูมึงหนวกหรือไงมึงได้ยินไหมสัตว์
ครับได้ยินแล้วล่ะครับ
ครับครั้งเดียวก็พอไม่ต้องเบิ้ล
ครับ
แผนการลอบเข้าฐานของศัตรูของหน่วยโยฮาประสบความสำเร็จแล้ว แต่ซวยหน่อยนะมึงเหลือลำเดียวอ่ะ
แบบนั้นก็เรื่องใหญ่แล้วสิ
ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่ามึงไม่ไปช่วยเขาไงมึงยืนอยู่เนี่ย กูขอบัญชาให้มึงไปช่วยจู่โจมเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อรับทราบครับ ถ้างั้นก็ มาเริ่มงานกันเลยละกันนะ